เอาละครับผมกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ ทุกท่านอยู่ผมปอวหลอดแล้วเช่นเคยนะครับ จุกรูโอเคมา ทำไมเปิดตัวอย่างนี้ <laughs> ไม่เข้าใจ โอเคนะครับ อยู่กับเกม RoV แล้วเช่นเคยนะครับ อยู่กับตัวของ Bright หรือว่าฮีโร่พระเอกของเรานั่นเอง โอเค มา Bright ในตำแหน่งป่าก็ผมค่อนข้างจะไปเล่นมาหลายตาพอสมควรแล้วก็ พอรู้ว่า มันต้องเล่นอย่างนี้นะ มันต้องเล่นอย่างนี้อะไรประมาณนั้นนะผมค่อนข้างจะรู้แล้วแหละว่า อะไรที่เหมาะกับมันจริงๆก็ โอเค ก็ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม ไลค์คลิปนี้ สัก1 ครั้งหรือว่าสัก3 ครั้งก็ยังดีนะ <laughs> กดสัก3 ทีไง โอเค แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้แล้วก็ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม โอเค งั้นไปดูกันต่อเลย โอเค เซตเทมที่ผมเซตก็ เอาขึ้นให้ดูแล้วนะ ก็ ผมคิดว่า ธนูเนี่ย ดีที่สุดละ ดีที่สุดละ โอเคมา เอาดิ เอาดิ ฟาด ฟาด เฟิร์สบัตเลดาบ ทุย ฟาด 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 ตี อันติ ปับ ปับ แค่นี้เหรอ นี่แค่นี้ไงฮะ ฝั่งตรงข้ามมาได้แค่นี้เอง ได้แค่นี้เหรอฮะ ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยจริงๆ ก็มาดิครับ โอเค ก็มาฟาร์มต่อ ได้2คิวว่า ได้ first blood ด้วย ดีจริงๆ คุ้มเลย ปับ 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 มันค่อนข้างจะตีแรงนะ ผมคิดว่ามันตีแรงมากเลย โอ้โห รถอีกแล้ว ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยเหมือนเดิมนะครับผม โอเค ตี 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 ชื่อนี้ แย่งหาพ่อมึงเหรอฮะ มาดิ ตีนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง ฟาดไป แม่งเอ้ย ไม่ได้คิวอ่ะ ไม่เท่เลยอ่ะไม่หล่อเลยอ่ะ ไม่หล่อเลยอ่ะไม่ไหวเลยอ่ะ ไม่ไหวเลย เอาวะเอาวะได้อยู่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  โอเค ว่าตัวมันเป็นตัวที่คอมโบแล้ว แรงอยู่นะ ผมคิดว่าแรงพอสมควรเลยเป็นตัวที่แบบ ถ้าแบบ stack มันครบ เมื่อไหร่แล้วเราไปตีใกล้เนี่ยค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียว แต่ตอนนี้เจอตัวแก้ทางนะ2ตัวก็คือ เรลมะกับโจ๊กเกอร์ซึ่ง เจอ2ตัวนี้ค่อนข้างจะเล่นยากอยู่ แต่ว่าเรื่องที่ผมเป็นป่าโนหนึ่งอะนะนี่ไงช็อตบวกแล้วเข้าตีตีตีหน้ายู่หมดอะมาดิ มาดิเก่งขนาดไหนกันเชียวเฮ้ เฮ้ ก็ไม่ดีเฮ้อ๋อติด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  โอเคกลับไปฟาร์มกันเจอ มาว่ะมาว่ะก็มาเฮ้อะ น่าจะได้เล่นล่างแล้วนะจังหวะเนี้ย ต้องได้เล่นแล้วแหละ ต้องได้เล่นแล้วแหละ คิดว่าต้องได้เล่นแล้วแหละ นะ เอาเหอะเอาเหอะเอาเหอะ ปุ๊บโดนโอ้โหไม่กล้าเข้ากู โดนเบิ้มโดนเบิ้มแน่นอนตายแน่ๆ เฮ้ยตรงเนี้ยเล่นได้ปึ๊บปึ๊บสตันโดนปึ๊บปึ๊บตีตี ปวนตีตีตีใหญ่ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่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 นี่ไง มาดิครับ2-1ก็ต่อให้อะเนาะ ต่อให้อะเนาะต่อให้อะครับ โอ้ true damage แรงมากค่อนข้างที่จะชอบเลยทีเดียว แรงจริงเลยเฮลโลเลยแรงขนาดนี้เลย เล่นเฮียอะไรกูเนี่ย เคมา ก็มาริ ก็มาริ ตัวที่ไหนอ่ะ ค่อนข้างเจอตัว burst เยอะนะตานี้แต่ว่า เนื่องจากที่ผมแบบเมียนป่าเนาะ ยังไงก็ชนะอยู่ดีอะครับ ยังไงก็ชนะแบบชนะพวกตัวแก้ทางอยู่แล้วอะครับ ก็ไม่อยากจะโม้เลย ก็มาดิครับ จังหวะนี้ฟาร์มไปก่อน เพิ่งเงิน เฮ้ยลิง จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละพี่ช่วยน้องเอง หายตัวก็ไม่ช่วยอะไรน้องหรอกนะ เอาบนเลยก็ได้นะจังหวะนี้
Been through some injuries, mentally and physically. Studied them religiously, so I don't repeat history. And people
โอเคได้บนว่ะได้บนว่ะ ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวอยู่นะตัวใหม่ คือเล่นแล้วหล่อเท่นะ ผมคิดว่าเล่นแล้วหล่อเท่ ตัวมันเท่เหมือนกันนะ โอเค ล่างเหมือนจะไฟกัน ผมต้องไปแล้ว ต้องไปแล้ว ต้องไปแล้วมาแล้ว อื้อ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 ตบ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  ไม่โดนไม่โดนไม่โดนก็ตบได้ ตบข้างกำแพงดีตบบ้องหู ดาบปกตบตบบ้องหูตบดังเพี้ยเลย ตบดังเพี้ยเลยบอกเลย แรงจะจัด มาดิครับอื้อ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 หนีเลยดิหนีเลยดิ หนีเลยดิเชี่ย ชิบหายแล้วไงโกนติ โอ้โหแม่ง โอ้โหอยู่กันสองตัวแม่งเอ้ย ฟัก แม่งเอ้ยเมื่อกี้ต่อให้เฉยๆนะต่อให้เฉยๆพี่ก็ต่อให้อะครับเฮ้ย ทำเพื่อนกูอะฮะ ยังไงฮะ ยังไงฮะเก่งขนาดไหนกันเชียวฮะ เก่งขนาดไหนกันเชียววะ เฮ้ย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  นี่คิดว่าจะเอาโดเก่ง เหมือนเก่งเวนเอ้ย มาดิ อยากไฟแล้วว่ะอยากไฟแล้วเพื่อนเปิดไฟหน่อย อยากไฟแล้ว อยากไฟแล้ว เปิดไฟหน่อยฮัลโหล มาแล้วว่ะได้ตามคำขอได้ตามคำขอ ได้ตามคำขอมาดิมาดิตีตีตีนี่ไง โอ้ยแอซิดล้วนแอซิดล้วน เอ้ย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 เหมือนจะเข้าเหมือนจะเข้าแต่ไม่ใจเลยอ่ะ ไม่ใจเลยอ่ะเราอ่ะ นึกว่าจะใจกว่านี้โด โอ้เพิ่งตีฟ้าไปนี่หว่า โอเคเราต้องดันแล้ว ต้องดันบ้างแล้วแหละ เฮ้ยโดนลิงว่ะ ยังไงเข้าด้วยนี่ตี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 ไง โจ๊ก เอ้ยเอ้ยเชี่ยเร็วมากมาดิมาดิมาดิ อร่อย มาดีมาดีตันโดนอ่ะ ตันโดนว่ะตันโดนว่ะตันโดนว่ะเอาดิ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 ครับ เอาดิครับ ไม่ไหวเลยอะบางเกิน บางเกิน จบได้ปะเนี่ย ดูจากทรงแล้วไม่น่าจบได้นะ เอ้ยตันโดนด้วยมาดิมาดิมาดิกวนติกวนตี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 โอ้โหโดนตันเชี่ยไม่เงยต่อให้เฉยๆแหละต่อให้เฉยๆแต่เกมไม่ตึง เกมพี่ไม่ตึงบัฟกูไอ้สัตว์แม่งเอ้ยเฮียนี่ คือของกูไอ้โง่ ไม่แบกแล้วเสือกเอาบัฟกูไปเฮียโง่ นี่ทำเหมือนพี่ลิงกูบ้างเหอะ มาดิ มาดิตีตีอย่างนี้เลยตีเปิดตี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 ไง นี่ไง อีกตัวหนึ่งมา อีกตัวหนึ่งมาปะเตะ ตายแล้วไม่คือ กดยอมแพ้ไปดีพวกโง่ เฮ้ย ก็ตายแค่สองกันนะพี่ต่อยเฉย สองหรือสามวะไม่รู้ช่างแม่งเหอะ น่าจะเอ็มนะดูจากทรง ของจริงว่ะ ของจริงว่ะพี่ได้เอ็มว่ะน้อง รู้สึกว่าภาพมันกระตุกนิดนึง โอเคก็ตามนี้นะครับผมไบร์ทเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่ค่อนข้างดิโกงที่สุดในตอนนี้ใช่ผมคิดว่าโกงที่สุดในตอนนี้ละ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับผมที่ ดูมาถึงจนถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจมากๆเลยแล้วก็ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับผมจะเป็นกำลังใจ อีกหนึ่งอันเลยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ
Find me. I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away.